นี่น่าจะเป็นหน้าจอที่เรียกว่าออกแบบมาสำหรับนักกีฬา e-sport ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของแท้นะครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ ตัวนี้เป็นหน้าจอ Predator X ยี่สิบห้า นะครับ ที่สเปคของเขาให้มาแบบ สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ ศูนย์จุดสาม millisec พูดไปอย่างเงี้ย ยี่ห้อไหนก็มี รุ่นไหนก็มีนะครับสำหรับตัว Hertz สามร้อยหกสิบ Hz ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่สิ่งที่เขามาเหนือกว่านะครับ นั่นก็คือจะเป็นในส่วนของสเปค ตัวที่เป็นรองรับ NVIDIA G-Sync พร้อมกับตัว NVIDIA Reflex นะครับ ที่สามารถเสียบสายเมาส์เข้ากับตัวจอเพื่อให้ลด latency ของตัวเมาส์ได้ คลิกปุ๊บ ส่งสัญญาณไปถึงตัวจอภาพทันที และเท่านั้นยังไม่พอครับ เรื่องของค่าสีหน้าจอตัวนี้ก็เคลมเอาไว้ว่าสามารถแสดงผลได้แบบ HDR สี่ร้อย และยังคงให้ค่าสี Delta E น้อยกว่า หนึ่ง นะครับทำให้ภาพที่แบบเล่นเกมเนี่ยสีก็ตรงสดสวยงาม และมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Dual Driver IPS นะครับให้การตอบสนองที่ดีมากยิ่งขึ้น ก็วันนี้นะครับมาอยู่กับหน้าจอ Acer Predator X ยี่สิบห้า นะครับ ตอนต้นคลิปเนี่ยน่าจะเห็นกันสเปคกันไปแล้วใช่ไหมครับว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยโหดแค่ไหนนะครับ มันไม่ได้โหดแค่เฉพาะตัวจำนวนเฮิร์ตซ์นะครับ หรือว่าโหดแค่พวกฟังก์ชันฟีเจอร์อื่นๆนะครับ แต่หน้าจอตัวนี้เนี่ยให้ทุกฟังก์ชันที่แบบนักกีฬา e-sport ต้องใช้หรือว่าใครที่เป็นแบบจริงจังเกมเมอร์นะครับ มีให้ครบทุกอย่างจริงๆ อย่างแรกเลยเรามาดูในส่วนของดีไซน์ตัวหน้าจอตัวนี้กันก่อนนะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ขนาดยี่สิบห้า นิ้วนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า X ยี่สิบห้า จุดเด่นของเขาเนี่ยอย่างที่บอกไปเลย ค่าสี Delta E น้อยกว่า หนึ่ง มีตัวเทคโนโลยี NVIDIA G-Sync นะครับ ที่ให้การตอบสนองแบบว่าภาพลื่นไหล smooth แล้วก็ได้ สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ตัว panel นะครับ ตัวนี้จะเป็น panel แบบหน้าจอด้าน ให้สีสันที่เรียกว่าสามารถมองตรง สามารถมองเอียงต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ตัวขาจอเนี่ยค่อนข้างปรับได้ค่อนข้างอิสระนะครับ สามารถบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับ สามารถปรับก้มสามารถปรับเงยอย่างนี้ได้นะครับ หรือว่าจะสามารถปรับสูง ปรับต่ำสามารถทำได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่ออกแบบมาอย่างดี แล้วก็ในส่วนของตัวขาตั้งตัวนี้นะครับ เขาสามารถปรับหน้าจออย่างนี้ครับ นี่ทำเป็นแนวตั้งอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้คือเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งจุดที่หน้าจอตัวนี้ทำออกมาได้สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอตัวนี้ครับ มองด้านหน้าเนี่ยคุณน่าจะมองกันไม่เห็นใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมติเรามาดูด้านหลังของหน้าจอเครื่องนี้ครับ เขามีในส่วนของตัวไฟ อาร์ จี บี ที่เป็นเส้นล้อมรอบดูสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้เราสามารถปรับแต่งบนซอฟต์แวร์ได้ และเท่านั้นยังไม่พอครับ เขามีระบบ sync แสงไฟ อาร์ จี บี ของตัวหน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับทำให้เวลาสมมติคุณซื้อหน้าจอตัวนี้มา สอง ตัว สาม ตัวนะครับ คุณสามารถปรับ sync ทีเดียวโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปตั้งค่าทีละตัว ตั้งค่าทีละจอ เพราะว่าเขาจะมีการรับส่งสัญญาณอัตโนมัตินะครับ และตัวไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมันไม่ได้ auto แค่สิ่งเดียวนะครับ เขายังมีเซ็นเซอร์อีกหนึ่งจุดครับ ที่คอยปรับตั้งค่าของความสว่างหน้าจอ ปกติเนี่ยถ้าสมมติเราเปิดไฟห้อง เราก็จะรู้สึกว่าแสงจอเนี่ยมันค่อนข้างมืด เราก็ต้องปรับหรี่ที่ตัวจอ หรือบางครั้งเราปิดไฟห้องนอน อยากจะเล่นคอมเงียบๆ แสงไฟหน้าจอก็ทะลุแทบจะตาบอดนะครับ หน้าจอตัวนี้เขาก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าปรับแต่งตามสภาพแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าความสว่างนะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นในส่วนของตัวอุณหภูมิ color temp นะครับ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์และสามารถปรับได้แบบ auto นะครับ เรื่องของฟังก์ชันอื่นๆครับ หน้าจอตัวนี้ให้ขาที่ค่อนข้างโฉบเฉี่ยว และในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะครับ เขาจะมีพอร์ต USB ครับนี่ ตัวนี้นะครับ มีพอร์ต USB Type A เพื่อที่จะให้สามารถเสียบตัวแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ ซึ่งด้านข้างมีมาให้ทั้งหมด สอง พอร์ตด้วยกัน และก็ด้านหลังมีทั้งหมด สอง พอร์ตนะครับ ด้านล่างตรงนี้เขาจะมีพอร์ต USB Type A ที่เป็นสีฟ้า และก็จะมีตัวพอร์ต USB Type A ที่เป็นตัวสีแดงนะครับ ตัวสีแดงเขาเอาไว้เสียบเมาส์เพื่อรองรับฟังก์ชัน NVIDIA Reflex นะครับ และก็ยังรองรับในส่วนของการเชื่อมต่อหน้าจอแบบ HDMI ทั้งหมด สอง พอร์ตด้วยกันนะครับ ใครที่ใช้งานตัว HDMI อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณจะสามารถใช้งานได้แค่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับ อยากใช้ สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ต้องเชื่อมต่อเป็นตัว Display Port ถึงจะสามารถตอบโจทย์ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าหน้าจอตัวนี้สเปคฟีเจอร์ทุกอย่างอัดมาแน่นมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเมนูหน้าในของตัวจอตัวนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างมาลองดูกันครับ ในส่วนของเมนูหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะมีพวก Picture Profile นะครับ ที่เราสามารถปรับค่าความสว่างตัวค่าแสงของตัว nit หน้าจอได้เลยนะครับ ปรับ contrast ครับ สามารถเปิดฟังก์ชัน Blue Light ได้นะครับ ใครที่แบบว่าแสงสว่างมันแบบทำให้ตาล้าเกินไป สามารถลดสีฟ้าได้ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ off นะครับ สามารถเซตตั้งค่าต่างๆได้นะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมแบบโหมดเกมมืดๆนะครับ ก็จะมีตัว Dark Boost นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ พอปรับเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย หน้าจอของเราก็จะมีความสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ มองเห็นสิ่งต่างๆในที่มืดได้ดีนะครับ หรือว่าถ้าไม่ชอบสามารถปิดฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับ ก็เปิดปิดได้ทันทีนะครับ หรือในส่วนของตัว เอส ดี อาร์ เอช ดี อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับตั้งค่าได้ Auto Brightness นะครับ อย่างที่ผมบอกหน้าจอตัวนี้เขามีเซ็นเซอร์ สามารถเลือกให้มันปรับ auto ได้นะครับ Max Brightness ก็เซตได้นะครับ Color ครับ สามารถปรับตั้งค่าสีได้ Color Temp ปรับเซตได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับให้มันเป็นแบบตั้งค่าแบบอัตโนมัติได้ทั้งหมดเลยเนาะ หน้าจอตัวนี้มีตัวลำโพงมาให้นะครับ ในตัวแล้วก็อันนี้คือความเด็ดครับ G-Sync Process ครับ ตัวนี้มีโปรไฟล์ในส่วนของ G-Sync Esport คุณสามารถเปิดใช้งานฟังก์ชัน G-Sync Esport ได้ทันทีนะครับ และก็ยังมีในส่วนของ NVIDIA Reflex NVIDIA Reflex คืออะไรผมเคยรีวิวไปแล้วไปลอง search ดูได้นะครับ ตัวนี้ก็คือ NVIDIA Reflex Latency นะครับ Analysis นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรูปเมาส์ขึ้นมาทันทีเลย คุณสามารถเข้าไปปรับแต่งตั้งค่าได้นะครับ นี่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็เปิดนะครับ พี ซี บวก Display Latency นะครับ ตั้งค่าให้มัน latency ต่ำที่สุดนะครับ Monitor Sensitive Show Monitor เท่าไหร่อะไรยังไง ปรับตั้งค่าได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือความเทพ แล้วก็เกมครับ ตัวนี้สามารถเซตได้ Overdrive eSport Show Refresh Rate หรือว่าปรับตัว Arm Point นะครับทำให้รู้ว่ากึ่งกลางของจออยู่ตรงไหน โอ เอส ดี ตั้งค่าโชว์ได้นะครับ แล้วก็ System สามารถเลือกค่าต่างๆ ปรับแสงไฟ Input อะไรต่างๆ เซตได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีเมนูในส่วนของตั้งค่าตรงนี้ เรียกได้ว่าจอตัวนี้ตอบสนองสำหรับคอเกม แล้วก็ปรับได้ละเอียดมากๆครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบใช้งานกันดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมต่อเป็นสาย Display Port นะครับ ซึ่งผมแสดงตัว โอ เอส ดี ตรงนี้เอาไว้นะครับ ก็จะมีตัว Hertz บอกเอาไว้นะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้ทำได้สูงสุดที่ สามร้อยหกสิบ Hertz ที่เหลือขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์แล้วก็การ์ดจอของคุณแล้วว่าสามารถรีดประสิทธิภาพหน้าจอเจ้าตัว Acer Predator X ยี่สิบห้า ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เล่นเกมครับ อ่ะก็นี่นะครับเป็นภาพของหน้าจอตัว Acer Predator นะครับผมก็ให้อัตรา refresh rate ที่ สามร้อยหกสิบ Hz ซึ่งตัวเนี้ยค่า โอ เอส ดี เขาจะ sync กับตัว frame rate นะครับ ก็อยู่ที่สเปคของคอมคุณแล้วว่าได้แค่ไหนนะครับ นี่เครื่องกินแรมไป สิบเจ็ด กิก อันนี้เป็นตัวเครื่องที่เป็นการ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ ด้วยนะครับ ไม่ได้ตัวท็อปอะไรมากมาย แต่ก็พอเล่นแล้วรู้สึกว่าได้ความลื่นไหลมากกว่าหน้าจอปกติทั่วไป แล้วก็ตอนนี้ผมนั่งเอียงนะครับ ผมมองด้วยสายตาเอียงเนี่ยคือแสงสียังให้ความสดตรงอยู่นะครับ นี่ลองดูกันครับ ปึ๊บอ่าก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองดูตัวอย่างเกมอื่นกันบ้างครับว่าเล่นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ไปดู teaser กันเลยครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับการทดสอบของเจ้า Acer Predator X ยี่สิบห้า ตัวนี้ เอาตามตรงมันก็เป็นหน้าจออีกหนึ่งตัวที่แบบว่าน่าจับตามองมากสำหรับใครที่แบบงบค่อนข้างแบบค่อนข้างเยอะและกัน เอาจริงๆคือสเปคเท่านี้กับราคาเท่านี้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างสมเหตุสมผลนะ สเปคของตัวนี้ สามร้อยหกสิบ Hz ศูนย์จุดสาม millisec รองรับ NVIDIA ทุกฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ยังมีระบบ Auto Adaptive ที่ปรับตั้งค่าได้เนี่ย ราคาของหน้าจอตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณลอง search ดูโปรโมชั่นต่างๆ ก็จะมีราคาลดหลั่นลงไปลองไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่บอกว่าหน้าจอตัวนี้เขาดูราคาค่อนข้างแพง ผมแนะนำลองไปศึกษาสเปคหน้าจอตัวนี้ลึกๆดูครับ มันให้มาแบบโหดมาก โดยเฉพาะในเรื่องของค่าสี Delta E น้อยกว่า หนึ่ง เพราะหน้าจอเล่นเกมส่วนมากถ้าสมมุติเฮิร์ตเทพ Response Time ต่ำนะครับ จะได้ค่าสีที่ค่อนข้างผิดเพี้ยน แต่หน้าจอตัวนี้เรียกว่าตอบโจทย์ในส่วนของตรงนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ก็ฝากกันไว้ครับสำหรับเจ้า Acer Predator X ยี่สิบห้า ตัวนี้ใครอยากได้ตอนนี้ผมเห็นมีของวางจำหน่ายแล้ว ไปสอยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme IT ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ